สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคม 2025 กันอีกครั้งนะครับ พี่น้องคริสเตียนที่รัก เราไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหากที่มีชีวิตอยู่ในเรา จากพระธรรมกาลาเทียบทที่ 2 ข้อที่ 20 การที่พระเยซูคริสต์มีชีวิตอยู่ในเราหมายถึงการที่เราได้มีส่วนร่วมในชีวิตของพระองค์ และพระองค์ทรงอยู่ในเราอย่างแท้จริง ในพระธรรมโคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 27 ได้บอกว่า พระคริสต์สถิตในท่านทั้งหลาย ซึ่งเป็นความหวังแห่งเกียรติสิริ นี่คือความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดที่สุดแล้ว ที่เราสามารถมีได้กับพระเจ้า ซึ่งพระเยซูทรงอธิษฐานให้เราเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ ในพระธรรมยอห์นบทที่ 17 ข้อที่ 21 พระเยซูพระบุตรอธิษฐานดังนี้ว่า ลูกขอให้พวกเขาทั้งหมดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เหมือนกับพระองค์ พระบิดาอยู่ในตัวลูก และลูกอยู่ในพระองค์ ขอให้พวกเขาอยู่ในพวกเราด้วย เพื่อโลกจะได้เชื่อว่าพระองค์ส่งลูกมา เราคริสเตียนอยู่ในพระคริสต์และพระคริสต์อยู่ในเรา และเรากับพระคริสต์อยู่ในพระบิดาร่วมกัน เป็นหนึ่งเดียวกัน เราไม่จำเป็นต้องพยายามเข้าใกล้พระเจ้าอีกต่อไป เพราะเราได้ถูกนำมาใกล้ที่สุดโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์แล้ว ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 2 ข้อที่ 13 ได้บอกว่า แต่บัดนี้ในพระเยซูคริสต์พวกท่านที่เคยอยู่ไกลได้เข้ามาใกล้แล้วโดยพระโลหิตของพระคริสต์ ชีวิตนิรันดร์ที่เรามีคือชีวิตของพระคริสต์เอง ไม่ใช่เพียงแค่ชีวิตที่ยาวนานขึ้นหรือดีขึ้น แต่เป็นชีวิตนิรันดร์ของพระเจ้าที่อยู่ในเรา ในพระธรรม1ยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 11 ถึง 12 ได้บอกว่า และนี่คือคำพยานว่าพระเจ้าทรงประทานชีวิตนิรันดร์แก่เรา และชีวิตนิรันดร์นั้นอยู่ในพระบุตรของพระองค์ ผู้ใดมีพระบุตรก็มีชีวิตนิรันดร์ การที่พระคริสต์มีชีวิตอยู่ในเรา หมายถึงการที่เรามีชีวิตใหม่ในพระองค์ และพระองค์ทรงเป็นแหล่งพลังและความหวังของเราในทุกๆวัน พระเจ้าอวยพรครับ